นะครับผมวันนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังตามหารถสวยๆสไตล์สปอร์ตนะครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะแต่ออกแนวยุโรป 100% เลยนะครับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเจ้า สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรถสวยมือ 2 ราชพฤกษ์พีคานะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมจูเนียร์ PTC นะครับผมวันนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังตามหารถสวยๆสไตล์สปอร์ตนะครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะแต่ออกแนวยุโรป 100% เลยนะครับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเจ้า MAZDA 2 SKYACTIV นะครับ 1.5 XD นะครับผมเป็นตัวท็อปเนาะเป็น High Plus ปี 2018 คันนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไฟหน้าก่อนเลยดีกว่า ออปชั่นภายนอกของเขานะครับไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้า projector lens LED อย่างนี้นะครับผมไฟหน้า projector lens LED เป็นแบบนี้นะมีไฟ Daytime Running Light ออกมาโฉบเฉี่ยวควบคู่กับกระจังหน้าของเขาแบบนี้เลย และที่สำคัญนะครับความสปอร์ตของคันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะครับผมเป็นสเกิร์ตโรงงานนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยรอบคันเลยเนาะดูสปอร์ตมาก โอเคถัดมาที่ด้านนี้นะครับผมคันนี้นอกจากจะเป็นไฟ projector lens LED แล้วเขายังมาให้พร้อมกับไฟตัดหมอกเป็นไฟ daylight แบบนี้นะครับผม โอเค ส่วนด้านข้างนะครับผมถัดมาที่ด้านข้างล้อของคันนี้ที่เขาให้มานะครับจะเป็นล้อขอบ15เนาะ เป็นล้อแม็กอัลลอยสี smoke อย่างนี้เลยครับผมสวยๆดูเรียบหรูอย่างนี้เลยเนาะ โอเคมาพร้อมกับยาง 185/65 ขอบ15ครับผม ยางนี่ถือว่ายังใหม่อยู่เลย และที่สำคัญนะครับคันนี้ออปชั่นเขาจะมาแน่นมากในเรื่องของระบบไฟฟ้าเรื่องเกียร์เรื่องออปชั่นกล้องถอยหลังอะไรมาหมดแล้วนะครับผมพร้อมระบบ central lock ด้วยมากระจกมองข้างเขาจะเป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมเป็นไฟเส้นเนาะ พับกระจกไฟฟ้าแล้วก็ปรับองศาไฟฟ้านะครับผมมาพร้อมกับระบบ blind spot นะครับผมเป็นระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาเวลามีรถเข้ามาใกล้เราที่เรามองไม่เห็นนะครับเขาจะร้องเตือนตืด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 อยู่ตรงนี้ โอเค มือจับของเขาจะเป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับผมมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless Entry นะครับผมเป็นกุญแจแบบนี้เลยเพียงแค่เรากดปุ่มตรงนี้ปุ๊บ รถก็สามารถล็อกเองได้แล้วครับผมกดอีกทีปุ๊บเปิดขึ้นรถนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังรถกันบ้างดีกว่าว่าช่องเก็บสัมภาระของเขาจะใหญ่ประมาณไหนนะครับผม ให้ดูวิธีการเปิดของเขาเท่มากเลยนะครับผมวิธีการเปิดของเขาคือแค่กดปุ่ม ปึ๊บนี้เป็นปุ่มเนาะ เปิดทีเดียวติด ด้านท้ายของเขานะครับผมรูปทรงรูปโฉมของเขาไฟของเขาไฟท้ายจะเป็นไฟ LED แบบนี้นะครับผมมาพร้อมกับโลโก้ Skyactiv D นะครับเพื่อบ่งบอกว่าเป็นตัวดีเซลนะครับผม ด้านหลังของเขาสเกิร์ตหลัง diffuser หลังของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังกับระยะจอดนะครับ 4.1234 นะครับผมท่อของเขาจะเป็นท่อคู่นะครับท่อคู่ออกจริงนะไม่ใช่ท่อคู่หลอกนะครับผมเพราะฉะนั้นดูสปอร์ตมากๆเลย เปิดมานะครับผมด้านหลังของเขาก็จะประมาณนี้นะครับผมความกว้างความใหญ่ของเขาสามารถจุของได้ขนาดนี้นะครับในกล้องอาจจะดูเหมือนเล็กแต่เรื่องจริงคือสามารถจากที่สายตามองสามารถนอนได้2คนเลยนะครับผมหรือว่าใครมีสัมภาระเยอะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ต้องการหารถคันนี้ไปใช้นะครับผมในการส่งของนะครับสามารถใช้ได้เลยเพราะว่าประหยัดน้ำมันมากๆด้วยและจุของได้เยอะด้วย แล้วเป็นที่สำคัญนะครับถ้าเกิดความจุของเขายังไม่พอนะครับสามารถพับเบาะได้อีก 60-40 นะครับเพียงแค่กดปุ่ม ดึงแบบนี้ เขาก็จะพับได้เองเลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งยากไปพับด้านหน้านะครับผมและที่สำคัญนะครับรถของเรา PCC Car นะครับผมดูง่ายๆเลยว่ามีชนหนักด้านหลังหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่เวลาเขาจะดูกันนะรถของเราจะดูว่าด้านหลังด้านหน้าว่าโดนชนหนักมาแค่ไหนนะครับนี่นะครับผมเป็นรอยเดิมหมดเลยเนาะไม่มีรอยแกะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ดูรอยน็อตดูอะไรนะครับผมดูสักกระหลาดดูตะเข็บดูตรงนี้ เว้าดีหรือเปล่าไม่ใช่ว่ายับยุยี่มานะครับผม เดี๋ยวเราลองขึ้นไปนั่งบนรถกันดูครับ โอ้โหบนรถของเขาผมต้องบอกเลยนะว่าสวยมากๆ ครับผมเพราะภายในของเขาเป็นสีดำล้วนหมดเลยเนาะดูออกแนวสปอร์ตมากเลยเบาะของเขาจะเป็นเบาะ Alcantara นะครับผมเป็นทรงสปอร์ตอย่างนี้เลยเนาะอย่างที่บอกเลย ความแต่งแบบญี่ปุ่นนะแต่รูปทรงและการใช้งานนี่ออกแนวสวยๆแบบยุโรปดูเรียบหรูบวกความสปอร์ตที่เป็นญี่ปุ่นเข้าไปคันนี้นี่ถือว่าเป็นรถฟิวชั่นเลยนะครับผมโอเค นี่ครับเป็น push start นะครับผมเพียงแค่เหยียบเบรกกดปุ่มปุ๊บ รถสามารถสตาร์ทได้เองนะครับผมชึ่งเดียวติดเนาะรถใหม่ๆเลย โอเค จอของเขาจะมาพร้อมกับจอ Head Up Display นะครับผมเพื่อแสดงผลในการขับขี่นะครับรวมถึงความเร็วด้วย สวยๆอย่างนี้เลยเนาะโหเขาดูไฮเทคมากเลยครับผม พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมมีเพิ่มเสียงลดเสียงคำสั่งเสียงนะครับผมรับสายวางสายมี cruise control ด้วยนะครับผมเป็นรถเก๋งซีดานขนาดเล็กที่มี cruise control ถือว่าขับคล่องตัวแน่นอนนะครับผม มี paddle shift ด้วยครับผมไม่ค่อยมีง่ายๆเลยนะรถเก๋งซีดานขนาดเล็กแบบนี้แต่ว่ามี paddle shift นะครับผม โอเคถัดมาที่จอนะครับผมจอของเขาจะอยู่เป็นจอแบบนี้นะครับเป็นจอ touch screen นะครับผมสามารถเล่นได้ touch screen ได้ จอเขาก็จะมาพร้อมกับระบบเครื่องเสียง FM AM รองรับบลูทูธนะครับผม แบบนี้เลยคอนโซลของเขาจัดว่าสวยมากเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นแบบ part สีดำประกอบกับ metallic สวยๆแบบนี้แล้วตรงนี้หุ้มด้วยหนังเนาะ โอเคครับผม ถัดมาที่แอร์ของเขาจะเป็นแอร์อนาล็อกหมุนมืออย่างนี้นะครับผมจริงๆแล้วเขาไม่ตั้งใจว่าให้มันไม่ล้ำสมัยไม่สวยหรูหรือไม่อะไรนะครับผมจริงๆแล้วมันขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ของที่ Mazda เขากำหนดไว้นะครับผมเพราะว่าทำเป็นแอร์แบบ touch screen ตามจอนะครับควบคุมด้วยจอมันจะไม่ปลอดภัยเขาเลยทำมาการควบคุมจอเป็นแบบนี้นะครับผม ปรับแอร์เป็นอนาล็อกหมุนมืออย่างนี้นะครับผม ถัดมาที่ที่ใส่ CD ของเขาก็จะมีมาให้พร้อมแล้ว พร้อมกับช่อง SD card USB 2 ช่องนะครับผม AUX พร้อมแล้วนะครับผม Power Outlet มีมาให้พร้อมแล้ว โอเค ถือว่าใช้งานได้สบายมากๆ โอเค ตรงหัวเกียร์เขาจะเป็นหุ้มด้วยหนังสวยๆ แบบนี้นะ ถือว่า คันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับผมตรงนี้เป็นสีเป็น no black เนาะมาพร้อมกับเกียร์ CVT 7 speed 6 speed นะครับผมเป็นเกียร์ Skyactiv ระบบคลัตช์คู่นะครับผม กล้องถอยหลังของเขาก็มีมาพร้อมแล้วนะครับผม แล้วยังเป็น 6 speed ที่มี Special Shift นะครับผมสามารถบวกลบได้เนาะเป็น Manual Shift งี้ โอเค ถัดมาด้านนี้เขาก็ยังมี Command Center มาให้แล้วนะครับผมเป็นระบบควบคุมอัจฉริยะนะครับผมอยู่ตรงนี้เลย จะออกแนวยุโรปนะครับ เหมือน BM Mercedes-Benz อย่างนี้เลยเนาะ ปรับได้เพื่อควบคุมจอ display ด้านบนนะครับผม โอเค คันนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบ iStop นะครับผมเป็นระบบอัจฉริยะนะว่าเมื่อการที่เราจอดรถติดไฟแดงรถก็จะดับเครื่องให้อัตโนมัติ เพื่อที่ว่าจะประหยัดพลังงานประหยัดเชื้อเพลิง และยังลดมลภาวะด้วยนะครับผมโอเคแล้วมาพร้อมกับระบบกันลื่นไถลเนาะอยู่ฝั่งนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนนั่งหลังกันบ้างดีกว่าครับว่าจะเป็นไง เปิดมาที่คนนั่งหลังของเขานะครับผมเริ่มที่เบาะก่อนเลยเบาะของเขาก็เป็นเหมือนด้านหน้านะครับผมเป็น Alcantara เหมือนกันเนาะสวยๆแบบนี้เลย ลองนั่งกันดีกว่า โอเค ถือว่านั่งสบายนะครับ เพราะว่า ระยะการพิงของเขาถือว่าลงมาเอนได้พอดีเลย ถือว่าไม่ใช่การนั่งหลังตรงเนาะสบายอยู่เหมือนกัน สามารถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมไม่ติดปัญหาเลย แล้วคันนี้ก็ถือว่าเพียบพร้อมนะ ภายนอกเขาก็จัดทรงมาให้แล้วอะไรสวยงามหมดแล้วนะครับผม ภายในของเขาตรงนี้มีช่องเก็บสัมภาระเอกสารตรงนี้ด้วยเนาะหลังเบาะ สังเกตง่ายๆครับตัวท็อปของเจ้า Mazda Skyactiv ตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นท็อปจะมีช่องเก็บเอกสารตรงนี้ ถ้าเป็นรุ่นรองจะไม่มีนะครับผม โอเค ภายในของเขาจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้า ภายในของเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องของเขากันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับไป ตอนนี้ผมก็อยู่ด้านหน้าของเจ้า MAZDA 2 SKYACTIV 1.5 ดีเซลคันนี้แล้วนะครับผมด้านหน้าของเขานะครับห้องเครื่องของเขาจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมมาด้วยเครื่องยนต์ Skyactiv ดีเซลนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลตอนนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับเพราะว่าเบนซินเขาแพงมากๆเลย และที่สำคัญนะครับรถดีเซลเทอร์โบแบบนี้ดูแลง่ายมากๆด้วยแถมแรงบิดรอบจัดรอบต้นนะครับถือว่ามาแรงกว่าแน่นอน เพราะว่าระบบ torque เขาจะเยอะสูงสุด เพราะว่าแรง torque เขาจะเยอะสุดๆไปเลย แล้วก็ ยังมีระบบ Paddle Shift แล้วก็ยังเป็นเกียร์ 6 speed Skyactiv เป็นระบบคลัตช์คู่นะครับผมแน่นอนเลยขับสนุกแน่ๆครับคันนี้ นะครับผมเลขไมล์ของเขาจะอยู่ที่ 96,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมถือว่าน้อยมากๆเลยสำหรับรถ 2018 นะครับผมมาในโฉม 2017 นะครับผมสีจะเป็นสีแดงพิเศษมาให้อย่างนี้นะครับผมสีแดงพิเศษแบบนี้ผมบอกเลยนะ ถ้าเกิดซื้อมือหนึ่งเพิ่มเงินอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับผมแต่ลดราคาแบบนี้คุณไม่ต้องเพิ่มเงินครับเพราะคุณจะจ่ายรอบเดียวจบในราคาเพียงแค่ 447,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ประมาณนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า MAZDA 2 SKYACTIV Diesel 1.5 คันนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปนะครับผมสีของเขาจะเป็นสีแดงพิเศษนะครับผมเพิ่มเงินถึง 12,000 บาทนะถึงจะได้สีนี้นะครับผมราคาคันนี้จะเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 798,000 บาทนะครับผมหรือว่าราวๆ 700,000 ปลายๆนะครับผมแต่เต็นท์ของเราจะขายอยู่ที่ 467,000 บาทนะครับผมแต่ว่าเช่นเคยเลยใครที่ดูคลิปมาจากจูเนียร์ PCC นะครับผมคนนี้จะลดให้พิเศษไปเลย 20,000 บาทเหลือเพียงแค่ 447,000 บาทเท่านั้นนะครับผม แล้วผมเหมือนเดิมเลยจะแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ท่านด้วย 20,000 กิโลเมตรหรือว่า 2 ปีนะครับผมยาวนานขนาดนี้เลยในการรับประกัน โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้รถคันนี้นะครับราคาผ่อนของเขาจะอยู่ราวๆ 7,000 บาทเนาะมีเงินเดือนเพียงแค่ 15,000 บาทสามารถออกคันนี้ได้แล้วครับผมสบายๆเลยสำหรับคุณพ่อค้าแม่ค้านักศึกษาจบใหม่หรือว่าพนักงานที่กำลังเพิ่งทำงานอายุทำงานยังไม่ถึง 6 เดือน สามารถมาคุยกันได้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับโอเค วันนี้นะครับผมและสำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปของผมจูเนียร์ PCC นะครับผมสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมได้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป และคลิปหน้าผมจะเป็นการรีวิวรถคันไหน สามารถมาติดตามดูกันได้นะครับผมวันนี้จูเนียร์ PCC ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ